หลักสูตรประกาศนียบัตรการบัญชีเพื่อความมั่นคงทางการเงิน ผู้สอน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ผกามาศ บุตรสาลี อาจารย์ประจำสาขาวิชาการบัญชีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ หลักสูตรประกาศนียบัตรการบัญชีเพื่อความมั่นคงทางการเงินเป็นหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะด้านการบัญชีและการจัดการทางการเงินให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ได้จริงทั้งในชีวิตประจำวันการบริหารครอบครัวและธุรกิจขนาดเล็กเมื่อเรียนจบผู้เข้าร่วมจะมีความพร้อมในการจัดทำและวิเคราะห์งบการเงินวางแผนทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างความมั่นคงทางการเงินอย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์หลักสูตรสร้างความมั่นคงทางการเงินในชีวิตและอาชีพ หลักสูตรประกาศนียบัตรการบัญชีเพื่อความมั่นคงทางการเงิน รหัสหลักสูตร 3522705 มีจำนวน 3 หน่วยกิต และใช้เวลาเรียนรวมตลอดหลักสูตร 60 ชั่วโมง โดยมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถและคุณลักษณะที่จำเป็นในการบริหารจัดการการเงินอย่างมืออาชีพ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ของหลักสูตรดังต่อไปนี้ หลังจากผู้เรียนสำเร็จจากการศึกษาหลักสูตรนี้แล้ว ผู้เรียนจะเป็นผู้มีความรู้ความสามารถเกิดคุณลักษณะดังนี้ 1. มีความรู้และความเข้าใจด้านการบัญชีครัวเรือนการบัญชีต้นทุนและการวางแผนทางการเงิน 2. ประยุกต์ใช้ความรู้และมีทักษะในการจัดการบัญชีครัวเรือนการบัญชีต้นทุนและการวางแผนทางการเงิน 3. เป็นผู้มีคุณธรรมและมีความรับผิดชอบทั้งต่อตนเองและสังคม 4. เป็นนักบริหารจัดการด้านการวางแผนทางการเงินมีความรับผิดชอบและรอบคอบในการดำเนินชีวิตของตนเอง หน่วยการเรียนรู้มีทั้งหมด 3 หน่วยการเรียนรู้ ได้แก่ หน่วยที่ 1 การบัญชีครัวเรือน หน่วยที่ 2 การบัญชีต้นทุนการประกอบอาชีพ หน่วยที่ 3 การบัญชีเพื่อการวางแผนทางการเงิน